ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้เข้ามาพบปะพูดคุยกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผม Nakarin ก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้ นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ที่วางไว้ก็จะ เป็นมีดปากกาด้ามไม้ด้ามงาฝักไม้นะครับนะ แล้วก็จะเป็นด้ามงาฝักงานะ แล้วก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดปากกาในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ แต่วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดสลิกานะครับจิ๋วนะ เป็นสลิกาจิ๋วด้ามตัดนะครับ มาให้ท่านได้รับชมนะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ ในเมืองปากน้ำโพมี ทางหลากหลายผู้คนนะครับนะในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะโดยเฉพาะประเทศจีนนะ ชาวจีนในยุคโบราณจะอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองปากน้ำโพค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ต้องเรียกว่าหลากหลายตระกูลที่ เขาเรียกว่าทำมาหากินร่ำรวยกันนะครับ ส่งต่อความร่ำรวยมาถึงยันลูกยันหลนยันหลานยันเหลนนะ ในยุคปัจจุบันนะ ในเมืองปากน้ำโพคนจะเต็มไปด้วยคนจีนว่ากันง่ายๆนะครับนะ หรือจะเป็นหลากหลายเชื้อชาตินะเอาล่ะนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้นำเอานะครับนะ ความคลาสสิกนะครับของมีดเล่มนี้มามาให้ท่านได้เปิดมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะ เอาล่ะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะวางดินสอนะครับ แล้วก็ หยิบเป็นมีดจิ๋วนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดสลิกาด้ามตัดนะครับนะก็ หลายท่านก็ไม่เคยเจอเคยเจอไม่ค่อยได้ เห็นสักเท่าไหร่นะครับนะ ก็เป็นมีดจุกกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านได้ ดูแบบเต็มๆเลยนะครับนะ นี่นะเป็นมีดสลิกานะครับนะสลิกาจิ๋วด้ามตัดนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบก็ อยู่ที่หนึ่งนิ้วนิดๆนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่สองนิ้วกว่าๆนิดหน่อยนะ วันนี้ ได้นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เป็นมีด หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับเป็นมีดแหมเจ็ดเก้านะ นี่ครับก็ เต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังเลยทีเดียวนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของ อภายในนะครับก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกให้ ชัดๆก่อนนะครับนะ ให้ชัดๆก่อนนี่นะ ถือว่านะครับนะทุกส่วนนะครับนะทุกองค์ประกอบถือว่ายังสมบูรณ์นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ด้ามนะครับนะ จะเป็นในเรื่องของด้ามหรือจะเป็นส่วนของแหมรัดอะไรต่างๆพวกนี้ นะก็ถือว่ายังสมบูรณ์นะครับยังแน่นปึ๊กอยู่ว่ากันง่ายนะครับนะ อย่างที่เคยได้เรียนไปนะครับมีทุกเล่มก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการ คัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ จากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ ก็ หมายความว่ามีดที่ชำรุดนะครับนะมีดที่ ไม่สมบูรณ์ก็จะไม่ได้ผมจะไม่เอาเข้ามาเด็ดขาดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นมีดที่มีความ สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับนะจะไม่มีโยกคอนนะไม่ว่าจะเป็นด้ามจะเป็นฝักจะเป็นใบนะ วันนี้เอามาให้ท่านรับชมนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนับไปแล้ว ก็อยากจะให้ท่านลองเข้าไปดูในส่วนของภายในนะ อ่านี่นะครับนะลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะ อ่าด้วยมุมมองด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะ อ่าใบเป็นเสมาใบโพนะครับตอกลายเสมาใบโพนะ เป็นงานของช่างสอนนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนี่นะ อ่าที่สำคัญนั้น ตรงฐานใบโพนั้นจะมีสามจุดนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะไซส์นี้นะ อ่าแล้วก็ลายอย่างนี้นะครับนะ อ่าร่องเลือดก็บ่งบอกการตอกการเซาะด้วยมือนะ นี่นะครับนะที่สำคัญนั้น ใบมีดจะเต็มไปด้วยเนื้อของคราบไคลนะครับหรือว่าความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น กับใบมีดนะ ธรรมชาติจะไม่เคยโกหกใครนะครับนะ คนต่างหากที่จะโกหกกันนะ เพราะนั้นเวลามีดทุกเล่มนะครับผมนำเอามาให้ท่านได้รับชมเนี่ยก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่บอกนะครับนะ ธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ ใบมีดนะครับจะเป็นอาจารย์ผู้บอกแล้วก็ผู้สอนได้ดีที่สุดนะครับคงไม่ใช่คนพูดนะ คนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่พูดไปแล้วของไม่ใช่ของไม่ดีของไม่ โอเคก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ พูดไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับก็ เรียนทุกท่านไว้อย่างนั้นนะ นะครับนี่ทุกด้านเลยนะครับทุกด้านเลยนะ เฉพาะใบนะครับของมีดเล่มนี้อยู่ที่หนึ่งนิ้วนิดๆนะครับอยู่ที่หนึ่งนิ้วนิดๆรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่ สองนิ้วกว่าๆนะครับนะสองนิ้วกว่าๆนี่นะ ก็มาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับนะเป็น มีดจิ๋วจริงๆนะครับนะเป็นพิมพ์นิยมมากันง่ายนะครับเป็นไซส์ที่ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะ เป็นไซส์ที่หายากนะครับเป็นไซส์ที่หายากเลยทีเดียวนะ วันนี้เอามาให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะก็ มีทุกเล่มนะครับก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วล่ะนะ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกเล่มจะมีเจ้าของเพียงแต่เขาจะมาเจอมาเจอนะครับของเขาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองนะ อ่านี่ครับมาให้ดูให้ท่านได้รับชมได้เห็นนะครับนะ อ่าเป็นงานนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพมีดยุคกลางจะถูกสร้างขึ้นในปีตั้งอ่าตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบเป็นต้นมานะครับนะ อ่าจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะอันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับจากปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบไปถึงปีสองสี่เก้าสี่ก็ จะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าวันนี้นะครับเอามีดยุคกลางมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังเลยทีเดียวนะ ผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะ อ่าก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนิดๆนะครับนะ เป็นสลิกาด้ามตัดนะครับนะ อ่าท่านลองดู ผิวของงานะครับนะลองดูผิวของงานะ อ่ามองตรงไหนอย่างไรก็ เป็นงาดิบๆเป็นงาช่ำๆเป็นงาแท้ๆนะ ไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะนี่นะก็ เอามาให้ดูนะครับนะให้จะจะชัดๆนี่แหละนะ นี่ครับเป็นมนต์เสน่ห์นะครับนะ เป็นอันว่านะครับนะคนที่จะบอกว่าดีหรือจะบอกว่าไม่ดีนะผมว่า เป็นท่านผู้ชมมากกว่านะครับผมเองก็ต่อให้บอกว่าดีแค่ไหนนะครับบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่าก็เป็น เรื่องปกตินะครับการมองนะ ก็ ผมเชื่อว่าทุกคนคง มีเขาเรียกว่ามองต่างมุมนะครับนะ คงจะไปบังคับกันไม่ได้ในเรื่องของการมองนะ เพราะทุกคนก็ มองเข้าไปในจุดเดียวกันก็คงจะเห็นไม่เหมือนกันนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคม ไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะครับนะ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้น มองแล้วเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะมันก็คงไม่ได้นะครับนะ ก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะ ก็ อยากให้ท่านผู้ชมนะครับนะเป็นผู้มองแล้วก็ตัดสินใจเองนะ อย่าไปเชื่อใครนะครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราเองนะ ก็คนที่จะมีหลวงพ่อเดิมไปไว้ในครอบครองผมเชื่อนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่า บุคคลท่านนั้นนะครับบุคคลคนนั้นจะต้อง ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนะครับเป็นคนที่มากด้วยบารมีต้องบอกอย่างนั้นนะ เป็นผู้ที่มากด้วยบารมีนะครับไม่อย่างนั้นก็ คงจะไม่มีโอกาสนะครับนะ ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้นะ คนที่ไม่ใช่ต่อให้มีเงินนะครับกี่ร้อยล้านพันล้านก็ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะ นะครับนะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนมีเงินเยอะๆจะได้มีสิทธิ์ครอบครองนะสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าเขามองไม่เห็นนะเขามองว่าไม่ใช่ว่ากันง่ายๆนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็นะครับสิบเอ็ดกับจุด เจ็ดวินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่ชมแล้วนะครับนะเมื่อติดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยโทร เข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาสนทนานะครับนะ พบปะกันนะ มาสนทนากันนะครับนะได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ